ส่วนคืนนี้นะคะการแข่งขันก็เข้มข้นไม่แพ้กันค่ะ เพราะว่าเป็นการปะทะกันระหว่าง 2 ทีม กับทีมดีเจปากแซบนะคะ แล้วก็ทีมนักร้องนำสุดเฟี้ยวในรายการ Hollywood Game Night Thailand ค่ะ เริ่มจากทีมแรกเลยค่ะ 3 เพื่อนซี้ปากแซบดีเจเชาเชาดีเจมะตูมและดีเจต้นหอม แข่งชิงไหวชิงพริบฟาดทีมฝ่ายตรงข้าม 3 นักร้องนำสุดเฟี้ยว นั่นคือพี่เอ๊ะจิรากร พี่ทีเจสเตอร์ และพี่ดิมแทททูคัลเลอร์ ชิงคะแนนผ่านเกมดังทั้ง 6 ด่านค่ะ
คือต้องบอกเลยว่า Hollywood Game Night วันนี้โคตรมันนะครับพวกเรา 3คนนี่สายนักร้องมาเจอกับสายดีเจ
ใช่บอก โอ้โหแล้วเนี่ยเพลงยังเยอะแยะสบาย
โอ้โหเราสายเพลงสบายๆ
วันนี้มาโค่นแชมป์
ใช่
คิดว่าจะเก่งมากไม่ได้เก่งมากมายหรอกเพราะเกมที่เล่นอ่ะมันเข้าทางเราหมดเลย
เออ ใช่แล้วอายุเยอะกันหมดแล้วอะพวกนั้นน่ะไม่ไหวหรอกสมองไปแล้วหมดแล้ว
ครับ
เดี๋ยวไว้ดูแล้วกัน
สบายสบาย
ติดตามความขิงแบบนี้ได้นะคะ ในรายการ Hollywood Game Night Thailand คืนนี้เวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง MONO29 ค่ะ